ดอกน้อยๆอยู่นะครับ เห็ดผึ้งขม สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดน เห็ดก็บ่ค่อยออกนะครับ ช่วงนี้นะครับมื้อนี้ก็เลย มารอเบิ่งเห็ดผึ้งขมพี่น้อง ดอกยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งยูคานะครับ ใช่ละ ดอกน้อยๆมันเขียว น้อยหลายโอ้ย มาหลุด ดอกกำลังแซ่บเลยนะครับ เบิ่งดู ดอกบ่ใหญ่ ดอก <laughs> บ่ทันได้ใหญ่ ก็บ่ค่อยได้มาเก็บปานใดเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งไอ้ ขม แกงแซ่บอยู่นะครับแกง ต้มน้ำออกจาก สองสามน้ำ ไปมาตามดูตามเบิ่งนำกันนะครับว่าสิมานบ่ ที่จริงดอกซ้ำนี่นะครับดอกกำลังงาม นะครับดอกใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย บานก็นี่ก็บ่ค่อยแซ่บแล้วนะครับ หัวหลุด <laughs> ตระกูลเห็ดเห็ดผึ้งนะครับหัวหลุดง่ายนะครับ เคลียร์ถึกน้อยเดียวก็หลุดรถ ไข่อยู่นะครับเป็นปลายูคา ก็เลยส่งแปลนแปลนแน่พี่น้อง นี่บ่ เป็นหญ้าฟูๆนะครับ โอ้ มาเคลียร์กับบ่คิดว่าได้ตัวนี้ นี่ครับ อืม หัวรุดหัวร้อน อืม เป็นกระจุกกระจุกอยู่ครับ บ่หนาปานใดพี่น้อง ออกห่างโพดเห็ดผึ้งขมก็ได้ หัวหลุด ดอกน้อยหลายพี่น้อง รอบนี้เกิดบ่หนา เกิดห่างโพด มื้อนี้ก็เริ่ม ที่นั่นแล้วครับ เห็ดบ่อวบปานใดพี่น้อง ดอกน้อย จ้ะ มันก็เป็น จี เอ็ม จี อยู่ครับ ดอกก็สิบ่ใหญ่จากนี้คักปานใดนะครับ นี่ดอกน้อยอีหลี <coughs> บ่มีหมู่ ปกติเกิดเป็นจุ่มนะครับ อืม ใช่ไหม ว้า อืมมันถึงนี่มีอีก สามสี่ดอก นี่ครับ นี่ดอกสำนีกำลังพอกินเนี่ย เดี๋ยวบ่ค่อยพอ ดอกจังซี่ครับ อืม มันหน่อยโพด นี่ครับ ต้องเก็บที่ได้ <laughs> ได้จังซี่นะครับ ที่นั่งเงาจังซี่ ค่อยเป็นตาได้แน่พี่น้อง อันนี้ออกห่างโพดครับ นี่อันเดียวแล้วก็เลี้ยวเลย เคลียร์อยู่เด้อครับ บ่ม่วนบ่เคลียร์เด้ บ่พอนะ ปกติเกิดเป็นหมู่นะครับ ง่ายขึ้นมาเบิ่งหม่องใหม่พี่น้อง บัดนี้พ่อเป็นหมู่เลยครับ งามงาม ดอกสีไข่เนี่ย <laughs> วางหันกันหน่อยโพด สีค่อยเป็นตาได้เนี่ย เป็นหมู่ยังเกิดหนาเนี่ยอยู่นะครับ หัวหลุด ไว้อีกแล้ว ปกไว้นะพี่น้อง ไป มาพาบุไปอีก โอ้โหเป็นหมู่ดีแท้ ยังเสีย นะครับ ดอกงามเลยจังสิ มันจะหัวหลุดไว้ ต้องบ่ได้เลยนะครับ หัวหลุด พี่ครับ อือ ไป นี่ ผึ้งขม ไป ฟูขึ้นมาจากกระตาหน่อยหนึงแล้วครับ อวบๆนี่ไงพี่น้อง เอ้า แกงแซ่บนะครับตอนนี้สิ ให้เพิ่นหมุนเอา แหลกไอ้เลยนะครับ มาเก็บมองกอเพิ่นดอก นิดหน่อยก็เริ่มบานแล้วครับ <laughs> ดอกสำพูมือนี่เป็นดอกบานนะครับ ดอกว่าปันใด อ๋อใช่นะเดี๋ยวกันมาเห็นอยู่ หมุนปลาออกจากหน่อย หมุนคนเขาบ่ถึงนะครับ ว่าคนบ่มีกับคนหลายหลายพี่น้อง ไป เบิ่งกันนอนไป สั้นจักหน่อยครับ ดอกใหญ่ ดอกงามๆครับ บางหม่องคนมาเขาจะส่งอยากทีอยู่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ละ เห็นดอกนึงอยู่นี่ ครับ ฮอยเพิ่นปาดเขากันนะอยู่พี่น้อง อืมตัวใหญ่ดอกใหญ่แต่ ขาวอ่างหลายอยู่นะครับ ไป ใช่ ดอกน้อยเพิ่น แนมเห็นอยู่เด้ แนมไกลๆนะครับ ไม้ใกล้หายจ้อย หัวหลุด หัวไปน้ำ ดอกใหญ่เลยครับ อืมมันคันมีแต่รุ่นนี้ เป็นตาเต็มกระตาอยู่แล้วครับ อืม ขาอ้วนอุปุอุปุอยู่ครับ อ๋อ สองดอก นี่ดอกนี้ก็ดอกน้อยๆส่ำหัวไม่ขีดนะครับ เห็ดนะพ่อมีได้เก็บอยู่นะครับแต่ว่าเป็น เห็ดดอกน้อยพี่น้องบ่ทันได้ใหญ่ มึง ลุกขึ้นเอายางมาเบิ่ง หายจ้อย เดี๋ยวบ่เห็น <laughs> ดอกน้อยคักหลาย เก็บตื้มกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็แม่นดอกเห็ดเบิดเลยพี่น้อง บ่อยากเคลียร์ถึก หาบ่ได้มาให้เขาเจ้ามาเก็บเอานะครับ พอได้แกง นี่ครับ ดอกงามอยู่นะครับ เป็นปลายูคา <laughs> ปลายูคาเบิดเลยพี่น้องนี่แปลนเติบอยู่ มาหันคนหลายอยู่เพิ่น ได้ประมาณเดียวกันเนี่ยครับ มันพากันลงเบิดแล้วมาเห็ดดอกน้อยโพด อีกอย่างก็เหลียวบ่ค่อยเห็นนะครับ ไส้นี่เหลียวบ่ค่อยเห็นเลยนะ อยู่ใต้ใบไม้ โผล่ตัวหัวขึ้นมาสิ สองดอก สองสามดอกย่างงามเลยนะครับ นี่ครับ ดอกไข่เนี่ย มองเขาเจ้าเคลียร์บ่เบิดนะครับ นี่ครับ ดอกไม้คือเก่า จิโอ้ย ดอกน้อยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่านะครับ ผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้อง เห็ดผึ้งขมนะครับเด็กเกิดกับตาอยู่ มันเป็นดอกน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ เบิ่ง นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ สามสิบ นะเห็นบ่ วันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนนะครับพิกัด อยู่ วัดเขาบังเฮยนะครับ ป่ายูคา กำลังออก เพิ่งเริ่มออกนะครับยังเป็นดอกน้อยอยู่ นะครับอีกจากมือสองมือนะครับได้เก็บพอดีนะครับ ดอกงามอยู่ไก่เห็ดกับบัทันในใหญ่ปานใดนะพี่น้อง นะครับ ถือว่าได้อยู่ เอาคลิปนี้กับบุญอย่างไรนะครับคลิปหน้านะครับที่พาไปอัปเดต นะครับโคกท่านใดนะครับจังไหนก็อย่าอย่าลืม ติดตาม เบิ่งนำกันได้พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you